สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Mister Storm นะคะ เราจะมาพยากรณ์ดวงความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม หรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ สามารถเข้ามาฟังดวงความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้นะคะ เป็นดวงความรักทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ค่ะ ไพ่ทางช่องนะคะจะทำนายดวงความรักเป็นส่วนของคนที่มีคู่ครองแล้วแต่งงานแล้วนะคะ part หนึ่ง และอีก part หนึ่งจะเป็นกลุ่มคนที่เป็นคนโสดหรือว่าเป็นคนที่กำลังมีคนคบหาดูใจกันนะคะ ยังไม่ได้แต่งงานนะ ค่ะ เรามา part แรกเลยนะคะ part แรกนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้ว ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ ช่วงนี้คุณเหมือนกับว่าคุณกำลังอดทนรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ รอคอยอย่างแบบมี คือเหมือนกับว่าคุณน่ะรอคอยอะไรที่คุณหวังผลเอาไว้กับครอบครัวของคุณนะคะ แล้วก็คุณก็จะมีสเปซเหมือนมีเวลาของตัวเอง เหมือนกับคุณใช้เวลาเป็นส่วนตัวเยอะมากค่ะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แบบเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณรอคุณก็หาอะไรทำไปโดยที่แบบเป็นการที่แบบเหมือนกับปลีกวิเวกออกมานะคะ แล้วทีนี้ถามว่าการรอคอยของคุณเหมือนกับเป็นการรอคอยที่ยาวนานเนาะ คุณต้องสงบนิ่งค่อยๆทำค่อยๆรอ เหมือนคุณรออะไรสักอย่างในในในกิจกรรมครอบครัวสักอย่างหนึ่งอะค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ การรอคอยของคุณน่ะ แต่ดูแล้วมันจะเป็นผลดีเรื่องความรักด้วยนะคะ บางคนอาจจะรอที่จะเอ่อมีบุตรหรือคุณรอที่จะสร้างเซอร์ไพรส์หรือรอผลเอ่อการตอบกลับของความรักของคุณนะคะ การที่แต่งงานแล้วเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องมีช่วงโมเมนต์ของการที่ใส่ใจกัน คุณอาจจะรอในจุดนั้นนะคะ อันนี้แล้วแต่คู่นะคะ ทั้งนี้แล้วเนี่ยไพ่บอกว่าจากการที่คุณรอคอยอ่ะมันจะมีความถึงมันจะยาวนาน ถึงมันจะทำให้คุณไม่รู้ว่าต่อไปทางออกของคุณจะเป็นยังไง หรือบางคู่อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ คุณก็จะได้พบกับคำตอบที่ปลายทางคือมันจะเป็นบวก ไพ่มันขึ้นไพ่กงล้อนะคะ เพียงแค่ว่าตอนเนี้ยคุณถ้าคุณมีปัญหากับคู่คู่ครองค่ะ คุณจะนิ่ง คุณจะรู้จักถอย คุณรู้จักเอาใจ หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้เอาใจมาก แต่ว่าคุณจะรู้จักที่จะผ่อน คือจะไม่เหมือนจากแต่ก่อนที่อาจจะแบบถ้ามีการโต้เถียงกันคุณก็จะโต้เถียงกลับ แต่ตอนนี้คุณจะรู้จักถอยว่าคุณจะเริ่มรู้จักคู่ของคุณ และรู้ว่าจังหวะนี้ควรจะ ทำอย่างไรนะคะ คู่ของคุณน่ะเขาค่อนข้างจะ support คุณมาก แล้วก็ เป็นอะไรที่แบบสนับสนุนคุณทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรลงทุนอะไรหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะโผงผาง แล้วก็ อาจจะไม่ได้โรแมนติก นะคะ คุณก็เลยอาจจะมีปัญหาในเรื่องนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีไพ่ที่เป็นรูปดาบ ค่อนข้างเยอะ แปดดาบ สี่ดาบนะคะ นั่นหมายความว่า คู่ของ เอ่อ คุณ ถ้าคุณมีปัญหากับคู่ของคุณนะคะ ให้คุณนิ่งๆเอาไว้ก่อน นะคะ เพราะยังไงเขาก็ จะ support คุณแล้วก็อยู่เป็นคู่ของคุณ เพราะมีไพ่กงล้อเกิดขึ้นนะ เพียงแค่ว่าช่วงเนี้ย หากมีปัญหากัน หรือ คุณกำลังรออะไรสักอย่างหนึ่งในครอบครัว รอความหวานที่กลับมานะคะ หรือว่ารอที่จะมีโมเมนต์โรแมนติกกันเนี่ย มันจะไปถึงจุดนั้นได้ค่ะ ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกปกติจะมีปัญหาเรื่องความรักเรื่องของคู่นะ แต่ถ้ามีคู่แล้วอะแล้วไปด้วยกันรอดก็คือจะยาวเลยนะคะ ส่วนมากคู่จะเป็นจากหน้าไพ่เนี่ยเป็นคนที่ออกค่อนข้างจะลุยๆ ไม่ได้โรแมนติกมาก คุณก็ต้องรู้จังหวะว่าการที่มีคู่แบบนี้คือเราจะปรับจูนกันยังไงเพื่อให้ครอบครัวของคุณไปได้ อย่างแบบ ถึงฝั่งนะคะ ค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในเดือนเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ไม่ใช่อุปสรรคอันใหญ่หลวงสักเท่าไหร่นะ มันจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่คุณต้องรอนานนิดนึง อะไรที่คุณคิดว่าคุณอยากจะทำให้เขา อะไรที่คุณคิดว่ามีหลายอย่างเหลือเกิน นะคะ ก็ ตอนนี้ก็คือคุณใช้สมาธิ The Hermit เกิดขึ้น รวบรวมสิ่งที่ผ่านมานะคะ ปรับจูนเข้าหากัน แล้วเดี๋ยวผลผลิตที่คุณทำไว้เนี่ย มันจะออกดอกออกผล นะคะ ดูท่าทางคู่ของคุณก็จะโอเคด้วยนะคะ ก็จำไว้นะคะว่าถ้ามีปากเสียงกันเราต้องถอยคนละก้าวก็ไม่ใช่ว่าคุณจะถอยคนเดียวนะคะ ฝั่งนั้นเขาก็จะรู้เองนะคะ ความโชคดีมันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ดูแลทิศทางก็เป็นบวกนะคะ สิ่งที่คุณทำคุณทำในวันนี้เนี่ย มันคือการ ปรับจูน นะ ในปัญหาแต่ละอย่างนะคะ แน่นอนค่ะ มีครอบครัวแล้วมันมีมันมีเรื่องให้คิดมากมายนะคะ เขาอาจจะไม่ได้โรแมนติกหรือแม้แต่ตัวคุณเองนะคะ มันก็ต้องปรับจูนกันนะคะ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนนะคะ มันก็มีอะไรที่เป็นตัวเองออกมามาก มันคือการยอมรับนะคะ เมื่อเราเลือกแล้วก็ ต้องพายเรือให้ถึงฝั่งนะคะ ทางนี้คนที่มีปัญหากันอยู่ก็จะไปในทิศทางที่ดี หรือว่าคนที่กำลังวางแผนหรือรอคอยอะไรก็จะตกผลึกในช่วงนี้ละค่ะ แล้วก็จะส่งผลไปด้วยดีนะ อ่า อันนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับ part ของคนที่มีคู่แล้วนะคะ แต่สำหรับต่อไปเป็นคำพยากรณ์ของคนที่เป็นคนโสด คนที่คบหาดูใจกันนะคะ ไพ่บอกว่า คุณ กำลังรอคอยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคู่ของคุณที่เขาเข้ามาคบหาดูใจกันนะคะ คุณรู้สึกเหมือนคุณโดนหลอกหรือมีปัญหากับเขาคุณมืดแปดด้านแล้วเหมือนกับว่าคุณจะต้องถอยออกมา ช่วงจังหวะเดือนนี้อะค่ะเป็นจังหวะของการนิ่งเงียบที่คุณจะต้องปีกออกปีกวิเวกออกมาทำสมาธิ นะคะ คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ รู้สึกว่ากว่าที่เราจะต้องพิชิตใจเขาหรือเขามาพิชิตใจเราเนี่ย มันมันมันเยอะมันมีปัญหาเยอะคุณก็เลยถอยออกมาก้าวหนึ่ง ลองใช้ระยะเวลาห่างกันสักพักหนึ่งเพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าถ้าเราห่างกันแล้วเรายังคิดถึงกันหรือเปล่านะคะ ไพ่บอกว่า คุณจะคิดถึงกันนะ แล้วก็คู่ของคุณน่ะก็ เหมือนกับมี มีมีฐานะแล้วก็เข้ามาคบหาดูใจกันนะคะแต่เพียงแค่ว่าช่วงนี้ค่ะถ้ามีปัญหากันคุณต้องถอยออกมาคนละก้าวก่อนใช้สมาธินะคะแล้วก็ค่อยค่อยมา พูดจากันนะคะอาจจะใช้เวลานะคะที่ห่างกันเนี่ยดูซิ ว่าเราอะอยู่ห่างกันแล้วเราจะคิดถึงกันไหมนะคะ ถามว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันใหญ่มากมายไหม มันก็เป็นปัญหาที่ทำให้คุณมืดแปดด้านได้นะคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลย อืมคุณมีแต่ความ รู้สึกว่าฉันก็ไม่รู้ฉันไม่ไม่เข้าใจนะคะแต่ไพ่บอกว่าเดี๋ยวเดือนสิงหาคมอ่ะมันจะมีแสงสว่างเกิดขึ้น นะ มันจะไปในทิศทางที่ดีนะคะถึงแม้ว่าคนที่เข้ามาคบคุณอ่ะเขาจะหวังอะไรหรือไม่หวังอะไรก็ตามมันจะปรากฏ นะ ถ้าใช่คู่ของเราคุณจะคบต่อแต่ถ้าไม่ใช่ คุณจะหลุดพ้น นะช่วงนี้คุณไม่ต้องทำอะไรมากก็นิ่งๆไปก่อนสวดมนต์นะคะขอให้ผลบุญหนุนนำคุณให้คุณเจอแต่คนดีๆนะ ค่ะแต่หน้าไพ่ก็คนที่เข้ามาก็ดูห้าวๆนะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะคะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะสิ่งที่คุณทำด้วยกันมาเนี่ย นะคะตอนที่ puppy love หรือว่าเพิ่งคบกันนะคะ นะคะมันจะแสดงผลออกมาให้คุณเห็นคุณแค่รอรอจังหวะนะคะรอเวลา ไม่ต้องคุยอะไรมากไม่ต้องแบบ ไปแบบสงสัยทำให้ตัวเองต้องเจ็บตัวอะไรมากมายนะคะ สวดมนต์ท่องเอาไว้ว่าใครที่ใช่ นะคะก็ขอให้เข้ามาคนที่ไม่ใช่ก็ขอให้หลุดพ้นไปนะคะ แต่ดูท่าทางหน้าไพ่ก็จะจะจะดีนะ คือ มันน่าจะเป็นการพิสูจน์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันจะเป็นแบบที่ไม่ดีเคยทะเลาะกันมันจะคลี่คลายอ่ะ อืมสำหรับคนโสดนะคะหรือคนที่มีกำลังกำลังมีคนคุยกันอยู่นะคะ ค่ะทางนี้แล้วก็เป็นคำพยากรณ์ดวงความรักนะคะทั่วไปของสอง part คือคนที่มีคู่และ คนที่ โสดกำลังคบหาดูใจกันนะคะ ทั้งหมดหน้าไพ่เนี้ยถือว่าเป็นบวกอยู่นะคะ ในเดือนสิงหาคมเป็นคำทำนายในช่วงระยะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวอย่างไรแล้วเนี่ย เรามาพบกับคำทำนายของ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะว่า ความรักของชาวธนูเป็นยังไง ส่วนของคุณพิจิตรหากชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไปเยอะๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ค่ะแล้วอย่างไรแล้วขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่กับคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ